สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาค่ะ เมนูตำซั่วกุ้งสุกกับปลาหมึกค่ะ มาค่ะ แซ่บๆ นำกันเด้อค่ะ บักนาว แซ่บๆ นำกันเด้อพี่น้องเอ้ย สวัสดีเบิดสุผู้สุคน กินตำบักหุ่งนำกันค่ะ ตำซั่ว หอมค่ะ อยู่หน้าบ้านคือเก่าค่ะพี่น้อง หอมแกะสดเลย อุ๊ย ลืมช้อนค่ะ ไปแล้วค่ะพี่น้องคะ ขอไปกินต่อก่อนเด้อค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ